สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาดูข่าวนี้นะคะ มีคนอ่านตอนนี้ขึ้นถึง สิบ ล้านเรียบร้อย แต่ว่าก็ลงแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคมแล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เป็น เขาเรียกว่ากระทู้ข่าวเรียกแขกเข้ามา <laughs> สุดๆเลยนะคะ ไดจุนเกอเกอค่ะ เป็นบล็อกเกอร์ ไอ ดี ที่เขียนนะคะ ก็บอกว่าดาราหญิง สิบ คนที่รูปลักษณ์ของพวกเธอเสื่อมโทรมลงในปี สองพันยี่สิบห้า มีใครกันบ้างนะคะ โอ้ กล้าเขียน <laughs> กล้าเขียนเนาะ อืม อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าวงการบันเทิงในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ยังคงเจิดจรัส แต่ดาราหญิงบางคนที่เคยสวยงามกลับมีรูปลักษณ์ที่เสื่อมโทรมลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยเหตุผลต่างๆ ก็ทำให้แฟนๆจำนวนมากถอนหายใจ ด้านล่างต่อไปนี้คือรายชื่อดาราหญิง สิบ คน ที่รูปลักษณ์เสื่อมโทรมลงอย่างน่าเสียดายที่สุด พวกเธออาจได้รับผลกระทบจากความชราแล้วก็ประสบปัญหาจากศัลยกรรมเสริมความงามมากเกินไป หรือแม้กระทั่งประสบกับภาวะทรุดโทรมอย่างกระทันหัน เนื่องจากปัญหาสุขภาพการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายและก็ความไร้ทางออกของวงการบันเทิงค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ คนแรกค่ะ เขาบอกว่าเจ้าลี่อิงนะคะ <laughs> กล้าเขียนเนาะ เออ ไดจุนเก๋อเก๋อนะ เขียนมาหนึ่ง เจ้าลี่อิง เขาบอกว่าเธอนั้นเป็นราชินีแห่งเรตติ้ง ผู้เคยครองใจผู้ชมด้วยใบหน้ากลมๆหวานๆ ได้แสดงให้เห็นถึงความเหนื่อยล้ามากๆในปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากการลดน้ำหนักก็สูญเสียไขมันบนใบหน้าอย่างรุนแรงโหนกแก้มกระดูกเลยเด่นชัดเบ้าตาลึก แม้ว่าทักษะการแสดงของเธอนั้นยังคงแข็งแกร่ง แต่เธอก็ถูกวิจารณ์นะคะว่าเสน่ห์ของเธอถูกแทนที่ด้วยริ้วรอยบนใบหน้าเต็มไปหมดในภาคต่อนะคะของเรื่อง ปัตตภีไร้พ่ายเนาะโดยผู้ชมบางส่วนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นการแต่งหน้าที่ทำให้ดูแก่นะคะในละครนั้นและเป็นใบหน้าจริงของเธอหรือเปล่าค่ะ ซึ่งความพยายามของทีมงานในการเสริมฟิลเลอร์ทำให้หน้าดูแข็ง แฟนๆต่างก็บ่นแล้วก็เรียกร้องว่าปล่อยให้ใบหน้าตามธรรมชาติของเธอนั้นเป็นไปตามนั้นเถอะนะคะนี่ก็ โอ้ยตายแล้วต้องถาม อยากเห็นหน้าของคนของคนจัดเนาะของคนที่เขียนบล็อกเกอร์นี้นะคะ ที่เขียนข่าวนี้อ่ะคนที่สองอย่างมี่นะคะเขาบอกว่าอย่างมี่นี่เป็นดาราระดับท็อปมาอย่างยาวนาน พบว่าตัวเองอยู่ในวงการที่เลวร้ายนะคะ ของยิ่งทำมากยิ่งดูแย่ลง ในปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากการปรับแต่งใบหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการถ่ายภาพบนพรมแดงแบบไม่ตั้งใจเนี่ย ปลายจมูกของเธอดูโปร่งแสงเกือบทั้งหมดแล้ว ริมฝีปากของเธอมีลักษณะโค้งขึ้นผิดธรรมชาติ จากการไปยกกระชับใบหน้ามากเกินไป ทำให้เกิดเรื่องตลกเกี่ยวกับการสร้างแบบจำลอง เอ ไอ ที่เรียกได้ว่าเป็นการสร้างแบบ เอ ไอ ที่ล้มเหลว บทบาทนำของเธอนะคะ ในสื่อรักปีศาจจิ้งจอก แล้วก็ เรื่องดินแดนเปี่ยมหวังนั้นก็ถูกเยาะเย้ยนะคะเรื่องของหน้าตาที่แข็งทื่อโดยผลกระทบจากการทำศัลยกรรมความงามส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการแสดงบทบาทของเธอในละครเฮ้อถอนหายใจก่อนเพื่อนๆสามหลิวอี้เฟยนะคะแล้วกล้าเขียน <laughs> หลิวอี้เฟยก็โดนนะคะก็คือเอ่อเขาเป็นนางฟ้านะคะน้องสาวแห่งชาติมักมีอาการบวมในปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากน่าจะเป็นความไม่สมดุลทางฮอร์โมนของเธอภาพหลุดจากภาพยนตร์ดิสนีย์นะคะเรื่องมู่หลานซีซั่นที่สองแสดงให้เห็นคางสองชั้นของหลิวอี้เฟยได้อย่างชัดเจนแล้วก็การปรากฏตัวของเธอในละครย้อนยุคนะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะโดยบางคนกล่าวว่าแม้แต่กระสอบก็ปิดบังไหล่กว้างและเอวหนาของเธอไม่ได้ในขณะที่แฟนๆปกป้องเธอโดยเน้นย้ำว่าสุขภาพสำคัญที่สุดสื่อต่างประเทศกลับวิพากษ์วิจารณ์เธออย่างรุนแรงเรียกเธอว่าป้าชาวอเมริกันค่ะซึ่งตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ของเธออย่างสิ้นเชิงต่อไปอันดับที่สี่นะคะกล้าเขียนมากค่ะเขียนว่าดิลบานะคะเลอปาของพวกเราเขาบอกว่าลักษณะใบหน้าที่โดดเด่นของสาวงามซินเจียงกลับกลายเป็นภาระในปี สองพันยี่สิบห้า ริ้วรอยรอบดวงตาของดิลบาชัดเจนขึ้นเส้นริ้วบนใบหน้าลึกขึ้นทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ว่าเธอดูอายุ ห้าสิบ ปีทั้งๆที่เธอเพิ่งอายุ สามสิบ กว่าในโฆษณาแบรนด์หรูระดับไฮเอ็นนั้นแสงไฟเผยให้เห็นผิวหนังที่หย่อนคล้อยของดิลบาทำให้แบรนด์ต้องรีบเปลี่ยนตัวเธอชาวเน็ตต่างแสดงความเสียใจว่าช่วงเวลาแห่งความเยาว์วัยของผู้ที่มีใบหน้าสวยคมนั้นสั้นเกินไปแล้วเมื่อช่วงเวลานั้นผ่านไปเนี่ยความแก่ชราก็มาเยือนอย่างรวดเร็วค่ะอันดับห้านะคะหยางจือค่ะเพื่อนๆโอ้ยกล้าเขียนเนาะหยางจือโอ้ยแต่นะหยางจือจากดาราเด็กนะคะตกอยู่ในความขัดแย้งเรื่องใบหน้าของเธอยุบตัวอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ในละครเรื่องใหม่นะคะก็ใบหน้าของเธอดูบวมเหมือนแป้งโดที่ขึ้นฟูแล้วก็หน้าผากของหยางจือมีตุ่มแปลกๆเมื่อแสดงสีหน้าเนี่ยคนวงในเปิดเผยว่าเธอพึ่งพาการฉีดกรดไฮยาลูโรนิกนะคะเพื่อคงความอ่อนเยาว์ทำให้การแก้ไขทำได้ยากมากๆผู้ชมต่างเสียใจว่าหยางจือสามารถชนะด้วยฝีมือการแสดงได้ทำไมต้องไปยึดติดกับรูปลักษณ์มากขนาดนี้นะคะโอ้โหอ่ะคนที่หกนะคะอืมค่ะจูจิงวี่ค่ะจูจิงวี่ผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องการแต่งหน้าอันประณีตประสบปัญหาจมูกผิดรูปจากการเสริมจมูกในปี สองพั พันยี่สิบห้า ภาพถ่ายด้านข้างในงานกาล่าก็เผยให้เห็นปลายจมูกของเธอที่ดูบิดเบี้ยว ยิ่งไปกว่านั้นคือผมที่ร่วง เนื่องจากทรงผมที่หวีเรียบเป็นเวลานาน ทำให้เธอถูกล้อเลียนว่า แม้แต่การแต่งหน้ากึ่งถาวรก็ช่วยไม่ได้ แฟนๆต่างก็วิพากษ์วิจารณ์เธอนะคะ โดยกล่าวว่าเธอจำแทบไม่ได้เลยถ้าไม่มีฟิลเตอร์ค่ะ ท่านที่เจ็ดนะคะกล้าเขียนอีกแล้ว กวนเสี่ยวถงนะคะปี สองพันยี่สิบห้า กวนเสี่ยวถงผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รู้จักในฐานะลูกสาวแห่งชาติ ถูกขนานนามว่าสี่เหลี่ยมเนื้อนุ่มเวอร์ชั่นสอง เนื่องจากโหนกแก้มที่กว้างขึ้นแล้วก็รูปหน้าที่ไม่สมมาตรของเธอหลังจากที่มีข่าวกับลู่หาน เธอก็ถูกลือนะคะ เรื่องเอ่อเลิกกันบ้าง หรือว่ากลับมาดีกันบ้าง แต่งงานบ้าง ตั้งครรภ์บ้างอยู่หลายครั้ง แต่ที่จริงแล้วเป็นการคาดเดาที่มุ่งร้าย เนื่องจากสัดส่วนเอวต่อสะโพกของกวนเสี่ยวถงนั้นมันไม่สมดุล สไตลิสต์คนหนึ่งยอมรับว่าการดูแลรูปร่างของกวนเสี่ยวถงนั้นถึงขีดจำกัดแล้ว แต่ศัลยกรรมความงามสมัยใหม่ไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างด้านกระดูกได้ค่ะ อันดับที่แปด คุณจางจื่อวี่นะคะ ตอนนี้อายุ สี่สิบหก ปีแล้ว ใบหน้าของจางจื่อวี่นั้นเริ่มมีริ้วรอยอย่างเห็นได้ชัด ผิวที่เคยนะคะ แต่งตึงเริ่มหย่อนคล้อย แล้วก็มีริ้วรอยปรากฏขึ้นที่มุมตาและปากในภาพถ่ายที่ไม่ได้ตกแต่งจากงานอีเวนต์ล่าสุด ใบหน้าของเธอดูบวมแล้วก็อิ่มนะคะ ผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ริ้วรอยบนใบหน้าไม่เรียบเนียน ร่องแก้มเด่นชัดมาก ซึ่งแตกต่างจากภาพลักษณ์ผอมเพรียวในอดีตของเธออย่างสิ้นเชิง อันดับที่เก้านะคะ คุณจงชูฉีค่ะภาพถ่ายและวิดีโอล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเธอผอมลงอย่างมาก ดูซูบผอมแก้มตอบ กระดูกไหปลาร้าเด่นชัด รูปร่างผอมบางมากๆ ชาวเน็ตบางส่วนก็แซวว่าเธอกำลังลดน้ำหนักอย่างหนัก เพราะว่ามีความรักหรือเปล่าเอ่ย บางส่วนก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเธอ เพราะความผอมเกินไปอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างนี้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และก็บุคลิกของเธอนะคะ ความงามที่สดใสและมีสุขภาพดีในอดีตของเธอได้หายไปแล้ว ถูกแทนที่ด้วยความผอมแห้งที่ดูไม่ค่อยแข็งแรงนัก แล้วก็อันดับสิบนะคะ โอ้ยกล้าเขียน จินเฉินค่ะ การปรากฏตัวนะคะ ในงานต่างๆในช่วงหลังๆเนี่ย เธอสวมชุดราตรีเข้ารูป ที่เน้นรูปร่าง แล้วก็ทรงผมมักจะเป็นลอนใหญ่ หรือไม่ก็เกล้าผมเรียบๆ ซึ่งดูสง่างาม อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงสไตล์นี้ทำให้บางคนตั้งคำถามเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเธอ บางคนรู้สึกว่าเธอดูแตกต่างจากเดิมอย่างมากจนจำไม่ได้เลยชาวเน็ตบางส่วนคาดเดาว่าเธออาจเข้าการรับศัลยกรรมตกแต่ง ทำให้รูปทรงแล้วก็ลักษณะใบหน้าของเธอเปลี่ยนไป ความเสื่อมโทรมของรูปลักษณ์ของนักแสดงหญิงเหล่านี้ เผยให้เห็นถึงความต้องการที่เข้มงวดของวงการบันเทิงที่มีต่อรูปลักษณ์ของผู้หญิง บางคนเสียสละสุขภาพเพื่อรักษาภาพลักษณ์ ในขณะที่การแทรกแซงมากเกินไปของบางคนกลับส่งผลเสีย ในแง่ดีเนี่ยผู้ชมบางส่วนเริ่มสนับสนุนแนวคิดการยอมรับความแก่ตามธรรมชาติ และการเกิดขึ้นของเทพธิดาแห่งริ้วรอยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณไหชิงหรือว่าหยงเหมย ก็อาจจะบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของความงามที่หลากหลายมากขึ้น พอท้ายที่สุดแล้วเสน่ห์ที่แท้จริงของซุปสตาร์นะคะซุปเปอร์สตาร์ไม่ได้อยู่ที่ใบหน้าที่สวยงามเพียงอย่างเดียวค่ะ นี่ก็จบเนื้อความข่าวเนาะกล้าเขียนเนาะบล็อกเกอร์ <laughs> ไดจินเกอเกอนะคะ ไม่รู้หน้าตาเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะ จะเป็นเอ๊ะ แอล จี บี ที คิว หรือเปล่านะคะ เนี่ยรู้สึกจะรายชื่อทุกคนดูสวยหมดเลยเพื่อนๆค่ะ เออ ฟังไว้ รู้ไว้ใช่ว่าก็พอนะเพื่อนๆคนเข้าไปอ่านกันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อนะคะ ยังอยู่ที่โซฮูค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ